คุณใบเตยนี่ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ
คุณเลนี่ปากหวานจริงๆนะคะเนี่ย แกแก ดูนั่นสิ
อย่าบอกนะ ว่ามาเสริมสวยอะ
ไม่หรอกแก พิการนั่งรถเข็นขนาดนั้นอะจะเสริมสวยไปทำไม ไม่มีผู้ชายคนไหนตาบอดไปเอาหรอกแก
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ ถ้าเป็นฉันอะนะพิการแบบเนี้ย ฉันไม่ออกมาให้อายคนอื่นเขาหรอก
จริงแก คุณเลนี่ ฝีมือไม่ตกเลยนะคะเนี่ย
สมแล้วค่ะที่ได้แชมป์ประเทศไทย
ขอบคุณนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ สวัสดีครับ เชิญครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ไม่รังเกียจคนพิการแบบฉัน
ไม่เป็นไรเลยครับ ร้านของผมยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญเข้ามารอด้านในนะครับ ผมช่วยครับ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะครับ
ระดับคุณเล คงไม่ลดตัวไปทำผมให้
ใช่ ระดับอย่างคุณเลอะเหมาะที่จะทำผมให้แต่คนที่ทั้งรวยแล้วก็สวย สมบูรณ์แบบอย่างเราสองคนน่ะ เราสองคนไปที่ไหน ก็มีแต่คนมาขอเบอร์ <laughs> ใบเตย นั่น แฟนใหม่แกเหรอ
หุยแก ผู้ชายอะไร ทั้งหล่อ ทั้งดูดี กล้ามเป็นมัดๆเลยแก หุย
สวัสดีครับคุณอาธาน เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยนะครับ แฟนคุณอาธานรอข้างในแล้ว
ครับ
แก อย่าบอกนะ ว่าผู้ชายที่ หล่อและดูดีคนนั้น จะเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้น เฮ้ย แก
เฮ้ย
เสียดายอ่ะ คุณเลใกล้เสร็จหรือยังคะ
ใกล้แล้วครับ
พี่นาธาน พี่มาได้ยังไงคะ นี่ยังไม่ถึงเวลานัดของเราเลยนะคะ
พอดีว่าพี่เสร็จงานไวอ่ะ พี่เลยแวะมารับขวัญ
แต่พี่นาธานไม่อายคนอื่นเขาเหรอคะ
ทำไมพี่ต้องไปแคร์สายตาคนอื่นด้วยล่ะ ต่อไปเนี้ย พี่จะไม่ให้ใครมาดูถูกขวัญ พี่จะดูแลขวัญเองนะ แต่งงานกับพี่นะขวัญ
ค่ะพี่นาธาน
ได้มากเลยแกอืม
ที่รัก เสร็จยัง
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อย่าบอกนะ ว่านั่นแฟนแกอะ
อืม
Oh my god
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
จ้ะ